ครับกับพวกผมอีกเช่นเคย ตอนนี้เราอยู่ในเกมอะไรเอ่ย ไป
Lethal Company
ฮีฮี
Lethal Company ก็
ฮีฮีคอมพานี
ฮีฮีฮีคอมพานี
เกมก็น่าจะหมดกระแสไปนานแล้วนะครับ ก็เพื่อนซื้อให้ก็เลยมาเล่น
ดาวนี้กูก็ไม่รู้กูไม่ค่อยเล่นดาวเนี้ย
อาจารย์เอ๋ตัวเองถ้าพูดเลยคิดว่าคุณธรรมดาป้อมปืน
โอเคเห็นละ
ไปยัง
วิศวะท่านใดมันออกแบบทางเดินตรงนี้กันนะ
โอ้ย มีแค่ฟิวอ่ะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยดึงแล้วกัน
ไอ้ เอาอันนี้ออกเลยไหมล่ะไอ้เหี้ย
ไปเลยเหรอ
ไปเลยไหมล่ะ
ไอ้เชี่ย ไปไปก็ได้
เสียงอะไรอะ
เตือนเตือนเอาฟิวออกไอ้เฉย
เกมนี้ไม่มีผีใช่ไหม
ไม่มีมีอยู่ปักตรงนี้ มันแค่ไม่มี jump scare อยู่
เอ้ย มีแค่นี้เหรอ
ดึงฟิวออกมาแล้วไม่ได้ละ กลับดีกว่า
<laughs>
ร้อยสามสิบเองแค่นี้ก็ ราคาเลยแล้ว
อืม
เดี๋ยวของมันบักต่อไปข้างล่างเป็นดาบ
อ่ามีชีวิตรอดกันทุกคน แบบคอนเทนต์ได้ไหมแบบตัวอะไรแปลกๆน่ากลัวน่ากลัววิ่งไล่อะ
กลับไปได้เลย จัดให้
ดูเปรี้ยวไอ้เหี้ยเล่นครั้งแรกต้องอย่างนี้อ่ะ มีเพื่อนระดับ professional ไอ้พวกที่นี่ตายก็แสดงกระจอก อ๋อ
เอามา ดีสุดละแต่ละอันแม่งฟ้าผ่าน้ำท่วมบ้าง
เราอยู่ในดาวไหนวะเนี่ย ฟ้าผ่าน้ำท่วม
วางคนดูดแล้วบอกให้
อืม
ดูดีกว่า
แปดนาฬิกา
เนี่ย ใช่ครับ
คลิกขวาสแกน โอเค ไปทางไหน เฮ้ย
เนี่ยข้างหน้าเนี่ย
ด้านหน้านั้นเพื่อนเราใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่กูกูกู
ใช่ใช่ใช่ ไม่ใช่ใครไม่รู้ไอ้อย่าไปไว้ใจมัน
กูไม่ใช่บิบิเนี่ย
ไอ้เหี้ยคนนึกว่าวิ่งตามหลังกันมาฮะ
ไอ้ปอปืน
ท่อมมอง
โอ้ยของเยอะเลย
ตรงนี้มีอะไรด้วยเฮ้ยเหี้ยพ่อ
Surprise, motherfucker.
นึกว่าอะไร ดุ้งหมดเลย
อะไรวะ
ฮะ
ไอ้เหี้ยเป่าปืน
ใช่ สแกนแล้วมันเจอนึกว่า item เดินไปไฟสองหน้าสะดุ้งหมด
ไม่รู้อ่ะหายไปไหนวะ
มันไม่ใช่จัดเดินแล้วรอเพื่อนไปเลยเหรอวะ
อ่ะ
เฮ้ยเจอแล้ว
ทำไม
น่าต้องไปไปทาง
โอ้ยมัน
ไปทางหลักไหมหรือยังไง
นะ ไปไหน
เดี๋ยวไปทางหลักกันเดี๋ยวไปทางหลักกัน
โอเคโอเค
เราต้องเป็นรุ่นพี่ที่ดี
อืม
ได้เลย
ถ้าพวกมึงตาย
สั่งสอนรุ่นน้อง
ถ้าพวกมึงตายก็กระจอกอ่ะ
ไม่เอา เฮ้ยโย อ่ะอ่ะอ่ะ
เอา
เออแตกลังสกูแล้ว
มามากูมากู
อ๋อมันหิวไปแล้ว คดีไปไปกันเถอะก่อนมันจะมาใส่เราต่อ
อ่ะ แล้วกลัวดิ เอ้อ
หน้าจอกูแดงเลย
โอ้ได้เปลืองไปเริ่มเลย
<laughs> สวัสดี
เอาผัดโดนเลยตายวะ
โดนเพิ่งต่อยตาย
ตายเหี้ย โอ้ย มีกับดักด้วยอัปเดตมาใหม่ไอ้เหี้ย
ซ้ำศพด้วย อ้าวประสบการณ์เพื่อนกู
โคตรเหี้ยเลย ปก ปกติ
นี่แหละนะประสบการณ์ผู้เล่นหลายปี
มึงไม่ไปเลยอ่ะเลยมึงบันเดินมาทำไมทางนี้อ่ะ คดี มึงต้องเข้าไปเอาของ
เชื่อกูเดี๋ยวมันจะสตาร์ทยานหนี
มันต้องมันต้องเอาศพเอาศพไม่ได้
แม่งหวงศพกูซะด้วย
เออ
<laughs>
เอา
ไอ้เหี้ย ทำไมกูกดหยิบไม่ได้วะ
เอาหวัดดี
ไอ้เหี้ย
สมแล้วที่เป็นพวก
ไอ้เหี้ยเลย
ผู้เล่นที่มีประสบการณ์มาอย่างยาวนาน กระจอก
ก็รู้ว่ามึงเอานะเพิ่งไปยานแล้วไอ้เหี้ย
กูลืมบอกไปว่ามันมีกับดักไปด้วย
กระจอกจริงๆพวกมึง กระจอกมาก
แล้วก็ระดับบอสบอสได้แค่นี้
อ้าว เออนี่บอสแค่นี้ไง
คดีมึงยศอะไร เป็นพวกยี่
กระจอก
เออกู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 คือหัวหน้าไอ้เหี้ย
มึง มึงมัน กระจอกกระจอกกระจอก
กูหัวหน้าไอ้แสบ กูบอสของมึงเนี่ย
นี่บอสเหรอ บอสทำได้แค่นี้เองเหรอ
บอส บอสก็มีพลาดกันบ้าง
ไอ้ห่า ไม่วันที่สองตายเนี่ยนะ
อันนี้บอสรอบก่อนบอสอันนี้
บอสอยู่ในสาย
บอสแพทเก่า อันนี้บอสแพทเก่าไอ้
ต้องระวังที่สดใสกันเถอะ
อันนี้เหี้ยอะไร ไฟฉาย ตัวอะไรอ่ะ โอเค ฮัลโหล ตัวอะไรอ่ะ
ว้าวว้าวว้าว กูไปละ
คิดว่ากันได้อะ
ตรงนี้ตรงนี้ฮัลโหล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 
สวัสดี ระดับบอส
ไอ้ดาวคิดใครออกนอกยานได้บ้างไอ้เหี้ย
เนี่ยบอส
อะไรนี่แหละระดับพอเขาเล่นแกง
อืม
อืมไปกินขึ้นมาใหม่
เอ้ย ให้กูขี่ดาวให้ไหม เกี่ยวอะ ตามมาถึงไปเลยไอ้สัตว์
ระดับบอส
ของไปเลยหมดวะ
Report to the company building immediately to sell your
อยู่ด้านใน นั้น
ไปเล
scrap metal and other goods.
ย
ขโมยเลย
You have zero days left to meet the profit quota.
ไหน
อยู่กับ กู
You can use the terminal to route the autopilot to the company building.
ไอ้ของมึง อ๋อตายตายหมดดีกว่าของหาย
เออไป
ลืมไปเลย
ก็เนี่ยอยู่ในมือกูเนี่ยไฟฉาย
ไป
กูไม่โดนอะไรแปลกๆอีกแล้วมั้ง
โคตรเหี้ยเลยอะไร
ไอสัตว์ กูว่าแล้ว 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 กูว่าแล้วมันต้องทิ้งกู อ่ะ เป็นไรตายอ่ะ
กูโดดลงมา
กูว่าแล้วไอ้เหี้ย ไม่ต้องสตาร์ทยาน คิดไว้แล้ว
ไหนก็ไหนก็ตายแล้ว
เปิดไงวะ ไอ้เหี้ยตะกี้กด E ไม่ทัน
As you have not met the profit quota, your performance has been deemed below standard. Welcome to our disciplinary process.
เสียงมัน <laughs> <laughs> อืม เกมดี เริ่มใหม่หมดเลย
มึงเอาควบคุมให้กูอยู่ดี ไอ้พนักงานเหี้ย
Welcome to your first day on the job.
ระดับบอส
This is your very own autopilot ship.
มันจะเป็นออกไปใช้อ่ะ
ไม่จำเป็นหรอกลงจอดอะ
ทำ ไปมาทางนี้
ครับครับ สแกนทุกๆสามวิ <laughs> เอาเปล่า
ปัดมึงไปรอดกูหยิบลังมันกลับยาน
รอยังไงมันตามไปวะ เสียงรถไอติมไอ้อะ
ขายยาก็มีตรงนั้นน่ะ
ใช่มีสองลังเลย น่ะไปไว้หน้ายานน่ะ
ใช่มีสองลังเลยอะ เอ้ย ระดับบอส ระดับบอส
ใครโดนไล่วะ
อ้าว ระดับบอส
ไอ้
ระดับบอส กลัวแล้ว ระดับบอส
ตายวะจ่อวะ
โอ้จอกว่ะใครตายวะ โอ้ผู้เล่นใหม่ยังไม่ตายเลย กระจอก
ไอ้เหี้ยกูวางรังผึ้งไว้แล้วทำไมผึ้งยังตามกูมาอยู่วะ
<laughs> กระจอก กระจอก กูเห็นอยู่
กูสั่งไฟฉายมาสามอัน
ไหนวะ
อ่ะ
ดาวเดิน
มึงรอเอา
เจอรังผึ้งหรือเปล่า
มึงไปก่อนก็ได้แต่กูเอาไปฉายไปให้ เฮ้ยเจอรังผึ้งได้ยา
รังผึ้งรังผึ้งรังผึ้ง
ดีไปก่อนเลยแต่กูเอาเองเลย
ได้
ได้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 
รอถ่ายอยู่ เอาเลยระดับบอส
มันไม่ไม่แตกรังออกมาวะ ไม่แตกรังอ่ะ
งั้นไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้
เดี๋ยวขากลับค่อยเอาก็ได้มันดูน่ายาก
อืม
เอาไอ้เหี้ยแตกรังละ
ไปทางไหน
ลงมาเลย แล้ว พัดตายเลย
รู้อยู่รู้อยู่
โดนมาแล้ว
ไปฉาย ไปฉายงานศพ
ไม่ใช่สองผี
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยพึ่งพึ่งไอ้สัส
กูก็ว่าก้อนอะไร
มาอยู่ไอ้เหี้ยอะไรตรงนี้เนี่ยไปไอ้เหี้ยทางหนีไฟก็ได้
เนี่ยรังผึ้งสองรังก็พอแล้วเนี่ย
โอ้
ก็รู้ว่ามีสปอนไม่ใช่แค่ดาวสูง
เอ้ย <laughs> อ๋อจานเข้าหมา
ระวัง ระ ระเบิดระเบิดเยอะเลยระวัง
เสียตกใจ
ตังตังตัง
ตุ่ม
อะไรอะไร เฮ้ยของขวัญคิด เอาของออกไปก่อน เอาไปเก็บก่อนไหม
อืม ที่ว่าขากลับจะโดนอะไรเปล่าเอ้ย
ได้ยินเสียงพึ่งกันแล้ว
<laughs> เหี้ยรังผึ้ง
อ่า
รังผึ้งสัตว์
เดี๋ยวค่อยมาเอาแล้วกัน
สามรังเลย
พึ่งสามหลังก็รวยแล้ว
อยู่ข้างล่าง
ไม่พึ่งข้างบนอ่ะ
กูไปไม่ทัน
เรียบร้อยไป พอไหมไปเก็บรังผึ้งทั้งอีกสองรังก็พอเลยไป
มึงว่าเราจะรอดเลยอีกสองลังเนี่ย
รอ
อืม
ขอ stamina เต็มอ่ะ
น่าจะรอดอ่ะ
ก็ถ้า ถ้า stamina หมดก็ปล่อยอะ
ปล่อยปล่อยปล่อยแล้วก็ทำมันตอมแล้วก็ไปอีกรอบหนึ่ง ปัญหาคือสี่โมงแล้วตอนนี้
แล้วก็ก็เก็บเสร็จก็วิ่ง
กูมากูมาผิดทาง ทางนี้
ไอ้สัส ระดับบอสไอ้เหี้ย
จำไม่ได้ ได้เปล่า ขอ stamina เต็มก่อนเดี๋ยวกินให้
เดี๋ยวมึงไปเอานะเดี๋ยวกูวิ่งล่อไปฝั่งนู้นให้
ได้ได้ได้
พร้อมยังพร้อมยัง
เออ
ยานกูอยู่ทางไหน โอ้พ่อไงเหี้ย วิ่ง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  ห้องตาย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  สมยันหนีเลย เมื่อกี้เก็บไม่ทัน
ดูที่ไม่ติดอ่ะมัน
กด E ไม่ติดเลยอะ
มึงกด E กูวิ่งไม่ได้เฮีย
กูเห็นกูได้ยินเสียงตึกตักตึกตักกูวิ่งเลยอะ
ตึกตึกตึก
ไม่เห็นรังผึ้งตะกี้เสียดายกด
ไปนี่
E ไม่ทัน
ไปออฟเฟนไหม
ไปไหนก็ไปอีกสักที่หนึ่งก็ได้
ได้หมด
เนี่ยแหละไม่ใช่
โอ้ได้ของมาสองชิ้นนี่
ตัวอะไรดักเปล่า
สุดยอดไปเลย
เออกูมีไฟฉายอยู่นี่หว่าเออเออเลื่อนเลื่อน
ตอนเช้ามันมอนยังไม่สปอนมันก็สปอนประมาณ บ่าย
อืม ตูหน้าตายมากเลย
ๆเฮ้ย พัดกิกา
เอาเลย
มันไม่มันไม่ทำอะไรมันแค่แค่เดินเฉย
เออตรงนั้นกับระเบิดอะ
ๆไม่ได้ไปกวน
มันทำอะไรวะ
มันแค่จะปล่อยพิษ ไปลองพิษเฉยๆไม่ได้ทำอะไร
กุญแจกุญแจกุญแจ
เก็บมาเก็บมา
ไม่ฆ่ามันเลย
เสียเลือดเปล่าๆเนี่ย นี่นะคดีมันอยู่ไหน
โอ้โอ้
เ
โอ้โอ้ย <laughs> ตาย
ห็นไหมกูว่า
ใครตาย
คดีไอ้ยิวให้พัดตาย มันไปโดนตรงไหนวะ มีกี่กาตรงนั้นอ้อเจอละ
ปืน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 
ไอสัตว์เดินมาหลายรอบไม่โดนนี่แย่
ก็เลยเก็บของเลย เอาศพไปเก็บของไปเก็บด้วยของเต็มตัวเลย
เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าใครจะเป็นคนตายคนต่อไป
เอาฟิวแล้วออกเลยไหม
ฮะ
เอาฟิวแล้วออกเลยไหม
ได้มึงไปเอาฟิลก็ได้แต่กูขอไปอ่าน
ถ้ากูโหวตมันพยายามจะออกเลยเปล่าวะ อ้าวเป็นไรอ่ะ
ไอ้เชนี่ทิ้งกู
เออ ไป
เกิดอะไรขึ้นนะ
ไอ้เชนี่ทิ้งกูยักแม่
ไม่ไอ้ฟิวไงเกือบขึ้นยานไม่ทันไอ้เหี้ยตะกี้
เอาตามโควต้าไหม
อืม
สองอันนี้ก็พอแล้ว
เหรอ
ซื้อของเลย
กด E E E
มันไม่มาก็กดเรื่อยๆเออดีมาแล้ว นี่สั่งอะไรเนี่ย
นี่มึงสั่งมาใหม่
สามสอง โอ้ อืมเย่เย่เย่ เดี๋ยวกูทิ้งไม่ก่อนที่อะไร
ไปไหนต่อ
มันจะมีคนมาหนึ่งคน เปล่าจะตายจะตาย คดีเสียเชี่ย ไอ้ชั่วไอ้เหี้ยฆ่ากู